สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระปุกบัญชีค่ะ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เช่าและผู้ให้เช่านะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับภาษีหักณที่จ่ายอย่างไรได้บ้างค่ะ มาว่าด้วยเรื่องค่าเช่ากับภาษีหักณที่จ่ายของบุคคลธรรมดากันนะคะ หลายๆคนนะคะสงสัยว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้เช่าเนี่ย ตอนจ่ายชำระค่าเช่าจะต้องหักณที่จ่ายก่อนชำระหรือไม่ แล้วในทางกลับกันบุคคลธรรมดาเป็นผู้ให้เช่าล่ะ มีรายได้จากค่าเช่า ต้องเสียภาษีหักณที่จ่ายหรือไม่ และถ้าต้องเสียแต่ไม่อยากเสียล่ะ จะได้ไหม วันนี้เรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ ใน อี พี ก่อนๆนะคะ เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้ามีค่าบริการ เช่น ค่าจ้าง ค่าทำของ หรือว่าค่าเช่าเนี่ย ผู้จ่ายก็จะต้องหักภาษีณที่จ่ายก่อนที่จะจ่ายเงิน เพื่อจะนำส่งกรมสรรพากรทุกๆเดือนนะคะ ตามหลักการนะคะ บอกให้ต้องหัก แต่ แต่ก่อนจะหักมาดูเงื่อนไขและสิทธิ์ของคนที่จะต้องหักก่อนค่ะ คนที่จะมีสิทธิ์หักได้นั้นนะคะ จะมีเฉพาะแต่ผู้ที่อยู่ในรูปบริษัทเท่านั้นค่ะ บุคคลธรรมดาไม่ต้องหักภาษีนั้นที่จ่ายเพื่อจะนำส่งนะคะ ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่ไปเช่าหน้าร้าน หรือว่าเช่าที่บริษัท แล้วโดนเรียกเก็บค่าเช่าเวลาจ่ายเงิน ก็คือจ่ายในราคาเต็มค่ะ ไม่ต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายเพื่อนำส่งนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นผู้ที่มีหน้าที่ต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายนั่นเองค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าในทางกลับกัน และถ้าบุคคลธรรมดาเป็นผู้ให้เช่าล่ะ คือมีรายได้จากค่าเช่า ในกรณีแบบนี้ผู้เช่าก็จะมีอยู่สองแบบถูกไหมคะ คือหนึ่งเป็นบุคคลธรรมดา และสองเป็นบริษัท คิดย้อนกลับมาเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ ถ้าผู้เช่าเป็นบุคคลธรรมดา เวลาจ่ายค่าเช่ามาก็จะไม่มีสิทธิ์หัก เหมือนที่เราไปเช่าคนอื่นเขา เราซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาก็ไม่มีสิทธิ์หักเหมือนกัน ส่วนถ้าผู้เช่าอยู่ในรูปบริษัท อันนั้นตามกฎหมายคือเขาจะต้องหักหน้าที่จ่ายก่อนที่จะจ่ายเราเราก็จะต้องถูกหักหน้าที่จ่ายตามกฎหมายนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเช่า ซึ่งเป็นรายได้ของเราก่อนที่จะได้รับเงินค่ะ ทีนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งตามมานะคะว่าถ้าอยากได้ค่าเช่าเต็มตามที่ตกลงกันไว้ล่ะ ตอนที่ทำสัญญา ผู้เช่าก็ยินดีที่จะจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ แทนให้แก่เราซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาสามารถทำได้ไหม เช่น ถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาให้เช่าพื้นที่จอดรถกับบริษัทแห่งหนึ่งคิดค่าเช่ากับบริษัทเดือนละ สามหมื่น บาท ซึ่งเวลาบริษัททำจ่ายเงินค่าเช่าให้แก่เรานะคะ ตามกฎหมายแล้วเขาก็จะต้องหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นเงินที่เราจะได้รับทุกเดือนก็คือ สามหมื่น บาท ลบกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เงินที่จะได้รับสุทธิทุกเดือนเลยก็คือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนแบบสุทธิล่ะ และบริษัทก็ยินดีที่จะจ่ายค่าภาษีหักณที่จ่ายนี้แทนเราด้วย เราก็สามารถทำได้ค่ะ แต่รายได้ค่าเช่าของเราจะไม่ใช่แค่ สามหมื่น บาทแล้วนะคะ จะต้องบวกภาษีที่บริษัทออกแทนให้เราด้วยค่ะ รายได้ต่อเดือนของเราจะอยู่ที่ สามหมื่น บาท บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนถ้าใครไม่ได้ตกลงกับบริษัทไว้ ยอมถูกหักภาษีณที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนนะคะ ภาษีหักณที่จ่ายตัวนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ สิ้นปีเราซึ่งเป็นผู้ให้เช่า มีรายได้จากค่าเช่า ก็ต้องยื่นนำส่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงดเก้าสิบนะคะ เราก็สามารถนำภาษีตัวนี้ไปเป็นเครดิตภาษีตอนสิ้นปีได้ค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปอ่านข้อหารือของกรมสรรพากรได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ มาค่อยๆหยอดกระปุกบัญชีวันละนิด พิชิตการเงินในอนาคตกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ